สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงนวยก็อยู่ที่สวนลุงนวยคลองเจ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ พายุก็จะเข้านะครับ ฝนฟ้าก็ โปรยปลายชุ่มฉ่ำนะครับ ลุงนวยก็มาสำรวจ แหล่งเห็ดตับเต่าของลุงนวยนะครับ แหล่งที่ เห็ดตับเต่าขึ้นเป็นประจำนะครับ ก็เริ่มมี เห็ดตับเต่าขึ้นมาชุดใหม่นะครับ ตามลุงนวยไปชมเลยนะครับเนี่ยดอกกำลัง อวบอวบ สวยๆเลยครับ ได้น้ำฝนชุ่มฉ่ำ ได้สารอาหาร จากน้ำฝน บวกกับสภาพสภาพดิน ที่ ปลอดสารเคมีสารพิษนะครับ แล้วก็อยู่ ใกล้ ร่องน้ำ แหล่งน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นความชื้นจึงพอเหมาะ บวกกับในช่วงกลางวัน ก็จะมีอากาศร้อนอบชื้น เพราะนั้นก็ จะเกิด การ เกิดดอกเห็ด ได้ไม่ยากนะครับ เห็ดตับเต่านี่ก็จะเกิด เป็นรุ่นๆไปนะครับ บางรุ่นก็อาจจะพักตัวนานนิดนึง แต่ถ้าสภาพ พอเหมาะนะครับ พอเหมาะเนี่ยปั๊บเนี่ยก็ไม่นานแหละครับไม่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 เกินอาทิตย์นะครับ ที่ลุงนวยสังเกต ก็ จะมี ขึ้นมา ให้เห็น เป็นประจำเลยครับ ปีหนึ่งก็ หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นไม่ใช่เฉพาะ ฤดูฝนนะครับ หลายรุ่นที่เกิด อยู่ที่ความ ชุ่มชื้นของดินนะครับ บรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ แล้วก็ อุณหภูมิที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็ ไม้อาศัยรากไม้อาศัยนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับ ลุงนวยก็ปล่อยแบบธรรมชาตินะบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก็ แปลงที่เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่นี่ก็ ก็ขึ้นมา ได้หลายปีแล้วครับหลายปีแล้วครับ ก็เก็บได้ สามสี่ ปีแล้วนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เกิดขึ้นเองนะครับเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ แล้วลุงนวยก็ขยายเชื้อไปรอบๆนะครับ รากไม้ก็ ติดต่อกันเพราะฉะนั้นก็เชื้อก็จะเดิน ลามขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รากไม้ถึงกันเชื้อก็จะเดินหากันนะครับ แต่ตอนนี้ลุงนวยก็ขยายหลายๆที่ ในสวนนะครับ เพื่อจะให้ เกิดหลายๆจุดหลายๆที่นะครับ ก็ ทุกท่านก็ลองศึกษาดูนะครับลองดูนะครับ ช่วงแรกอาจจะยากสักนิดหนึ่งครับ ในการเกิดดอกเห็ด แต่ถ้า เห็ด ตับเต่านี่เกิดแล้วนะครับ ดูแลสภาพแวดล้อมให้ดีนะครับ ไม่ให้มี สารพิษ ไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับไม่ใช้สารเคมี ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็จะเก็บกินเห็ด ตับเต่านี่ ได้ไปนานเลยนะครับ ได้ไปนานเลยเพราะฉะนั้นลุงนวยจึงสนใจในเรื่องเห็ดตับเต่านะครับ ถ้าเขาเกิดแล้วก็ไม่ยากนะครับในการ ดูแลนะครับ แล้วก็ มีคุณประโยชน์สรรพคุณดีนะครับสำหรับเห็ดตับเต่าทุกท่านก็ลองศึกษาดูข้อมูลนะครับ แล้วก็ถ้ามีปริมาณมากพอก็สามารถ ขายได้ราคาดีนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ เห็ดตับเต่าที่สวนลุงนวยคลองเจ็ดนะครับ